อยากดูทุกช็อตเลยไหมอ๋อถ้าอยากดูแบบนี้เราจัดให้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากๆเลยถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะแซ่บนะคะ
อ่า
เขินจังเลยซีดซีดยังไงดีคะ
ซีดยังไงดีคะ โอ้โอ้โห แล้วจี๊ดล่ะจี๊ด
จี๊ดก็เหมือนแบบ
อืม แสดงว่าพอได้ทานนะคะต้มยำกุ้งน้ำข้นไปแล้วคือรู้สึกแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องทำพร้อมกันทั้งทั้งสามอันเลยก็ต้องแบบ
โอ้โห อันนี้คือแซ่บซีใช่ไหมหน้าที่ทำอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคเห็นน้องยาย่าไปแล้วอยากเห็นความซีดของพี่ณเดชน์ของเราไหม อยากเห็นไหมคะ อยากเห็นเนี่ยทำให้ดูได้ไหม
อ่ะ ได้สิครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
อ่ะทุกคนพูดพร้อมกันนะแซบซีดจี๊ดโดนแล้วผมจะทำให้ดู
พูดได้ไหม เดี๋ยวเราลองวอร์มก่อนหนึ่งสองสาม
แซบซีดจี๊ดโดน
ถ้าพร้อมแล้วเอาจริงแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้โห
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอบอกเดี๋ยวขอบอกใครที่สามารถทำท่าแซ่บซีดจี๊ดโดนนะคะได้เหมือนพี่ณเดชน์แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้รีบซ้อมเลยนะ
อ่า
ก๊อปปี้ไม่ได้ด้วยมันจี๊ดจริงๆเลยโอเคค่ะขอบอกค่ะว่าวันนี้นะคะรู้สึกประทับใจมากๆเลย
ใช่เลย <laughs>